คลิปนี้รีวิวงานทำตัวเรือนทองคำให้ลูกค้านะคะ นี่นะคะเป็นจี้หยกโดนัทเขียวจักรพรรดินะคะ คือลูกค้าเขาเอาหยกมาเองนะคะ ทีแรกมันจะเป็นหยกชิ้นกลมๆนะคะ ยังสวมใส่อะไรไม่ได้แล้วลูกค้าอยากทำเป็นจี้ขึ้นมาก็เลยให้ทางเรานะคะทำตัวเรือนทองคำแท้ 9K ให้ค่ะ ซึ่งเราทำออกมาก็ได้หน้าตาแบบนี้นะคะอันนี้เป็นทองคำแท้ 9K นะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีฝังเพชรพลอยนะคะ ตามที่ลูกค้าสั่งนะคะ ก็จะสวยงามแล้วก็ใส่เป็นจี้ได้ค่ะ ดูหรูหรามากค่ะหยกสีเขียวสดด้วยค่ะ ตัดกับตัวเรือนสีทองซึ่งเป็นทองคำแท้ 9K ซึ่งใช้ทอง 9K ก็เพียงพอต่อการไม่ลอกไม่ดำแล้วค่ะ นี่นะคะ พร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะ ก็นัดเจอที่ห้างสรรพสินค้านะคะ ใครสั่งงานของเราถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครสามารถนัดรับนัดชมของจริงได้ค่ะ งานเครื่องประดับหยกร้านเรารับทำทั้งงานเงินแท้ทองแท้นะคะ แต่ว่าถ้าใครทำตัวเรือนสีทองเนี่ยก็แนะนำถ้ามีงบก็ทำเป็นทองแท้ไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ลอกไม่ดำค่ะ ถ้าเป็นงานเงินชุบทองนะคะ พอผ่านไปเป็นปีๆก็อาจจะต้องชุบซ้ำเรื่อยๆค่ะ นี่ก็ส่งให้กับมือลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครสนใจแบบไหนทักแชทมาได้เลยค่ะ